ติดตามให้ลุงเพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณมากค่ะไปรับชมกันเลย
โอ้สุดยอดครับสุดยอด วันนี้มีเมนูอีกเมนูหนึ่งมานำเสนอแล้วพี่น้องเด้อ มันนี่มาผู้เดียวนะครับน้องคิว น้องคิวเขาว่าเขาบอ บ่กินกบเนาะผมก็เลยมาผู้เดียวเลยมื้อนี้เดี๋ยวคลิปหน้าน้องคิวสิมาน้องคิวว่าบ่มากบบ่กินกบดอกพ่อว่าซั่นว่า บ่เป็นหยังครับคลิปนี้เดี๋ยวลุงโนโน่จัดเองผู้เดียว อ่ะโอ้ยังเหลือหนึ่งก็สวัสดีครับผมลืมสวัสดีพี่น้องเอา อ่ะหายไปโดนนะครับเป็นอาทิตย์เนาะพอดีมี งาน ที่ต้อง เสียใจนะครับก็คือคุณยายคุณยายเมืองของผมคือคุณยายของผมนะครับเป็นที่รักของลูกหลานและของผมนะครับท่านได้เสียชีวิตลง นะครับก็เลยบ่ได้มาทำคลิปนะครับก็เลยหยุดไปเป็นอาทิตย์นะครับผมมีกระจิกระใจกำลังใจที่จะมา ทำคลิปมื้อนี้นะครับใจดีขึ้นแล้วก็เลย คิดฮอดพี่น้องนะครับผมก็เลยมา เฮ็ดคลิปคิดได้ว่านี่คลิปอ่อมกบครับพี่น้องเอาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆนี่อ่อมกบ น่ะควนห้วยห้วยเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ โอ้ยเมาเราก็อยาก นี่ ข้าวเหนียวห่อนๆมันควันออกห้วยๆเลย มันห่อนทุดๆห่อนๆเลยครับถึงมาเท ไป มาซิมมาก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้รสชาติได้คือเขาครับอ่อมกบ เออหากินตามเทศกาลครับอ่อมกบมีอ่อมกบต้ม อ่า ต้มอึ่งเนาะ ลงอยู่เลาะนี่แหละคนอีสานนะครับ อย่าว่ากันเด้อครับเด้อก่อนสิไปก็ขอ ขออนุญาตพี่น้อง เนาะ เอา อย่าว่ากัน บ่หลายหรอกครับ จะโบกหนึ่งก่อน เขาจะลองคอลงสีเขาจะทำงาน ได้การนะพี่น้องบัดนี้ลงสีทำงานได้อืม เด้อ อืม เนื้อกบยุ่ยดีครับผมเฮ็ดเฮ็ดใจเย็นๆครับให้เตา เตาฟืนเตาถ่านเฮาเฮ็ดใจเย็นครับ มันก็จะออกมาแซ่บคุณน่ะ ข้าวเหนียว แซ่บคักขนาด ชิมข้าวเหนียวก่อนอืม อืม อืม หมดแล้วครับ ขออนุญาตใส่มือ โอ้เนื้อกบ ขาวจุนพูนคุณน่ะ อืม อืม เนื้อมันหล่อนออกจากกระดูกไว้ครับ เฮ้ย ผักอันนี้ผู้เฒ่าคนเอามาให้ครับ เขาบอกไงเขาผักนี่ไปกินผักอย่างไรไง ผักลืมเมียกันมาสั่นว่ากันผู้หญิงใส่ก็จะเป็นผักลืมผัว ถ้าภาษากลางเขาเอิ่นว่าผักอย่างครับเนี่ย นี่เด้อ นี่ ว่าสั่นว่าผักลืมผัวมันแม่นอีติย้ายว่าสั่นว่า
ยังไม่ต้องเลยใส่
ได้การพี่น้อง
เก็บอันนั้นใส่ตู้กันเด้อ
เจ้าผู้เขา วิธีทำนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย ลงมาให้แล้ว ติดตามเอาเบิ่งลงมาให้แล้ววิธีทำ อืม อืม เนื้อกบ ต้นดอกดีขนาดขาวจ้ะ อืม อืม ภารกิจกับเจ้าทำงานกับบ่ได้ แบงไหนพี่น้อง ด้วยพาไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่บ้านเนี่ย นี่ก็ อยู่หน้าบ้านเนาะทางทางรถแรงก็ไปกันมานะครับ ชีวิตบ้านนอกไม่หยัง ตกแรงมา หาข้าวสู้กันกินเนาะ กินเสร็จ นอนครับยำแรง บ่ได้บุญไหว้บุญบีบุญไหว้กับผู้ใดบ้านนอกเขา คือจะกินมาเบิดดอกพี่น้องเพราะมันหลายแฮง ต้องไว้ให้หลานไส้เราครับ หลานไส้กับมานั่งให้กำลังใจนี่แหละเดี๋ยวแพนกล้องให้เบิ่งกับพอเห็นเอาลองไอ้ พอบอกก็แล้วนี้เออ นะ พี่น้อง อืม ขาอ่อนครับนี่ ผักนี่ไม่ค่อยต้องต้องหลายก็ตามบ้านมีครับเก็บเอาขอพี่น้องนะพี่น้องหลาย เจ้าขนาด อย่าลืมนะครับเด้อไหนขอกำลังใจให้ลุงโนโน่น้ำนะ หายไปเป็นอาทิตย์แล้วครับ ตามจริงเมนูนี่ครับว่ามีผักแก้มนะครับ เพราะเขาใส่ผักแล้วออมใส่ผักหลายอ่ะ อืมลูกโดด อืม อืมเป็นนายพี่น้องเอ้ยครับ ไม่เบิ้งเอาหลายครับ โอ้หลายเนาะ กบสามตัวนะครับ โอ้สองตัวว่าผิด ตัวไงหนึ่งสองตัวกับโลครับ อืม โอ้ บ่แม่นเล่าเทียบเลย เหนียวติดมือ <laughs> วิธีแก้คนเหนียวว่าให้ รูปผมมาทันว่าโอ้ยสิรูปตรงไหนคนมันมีผมเฮ็ดจังไดบ่พี่น้อง อืม อืม โอ้ย โอ้ยบ่แม่นลาวแท้ปานใด อันนี้ ผักอีออมพี่น้องใส่ไปแล้วแล้วก็จะแก้มอีกเอานี่ผักอีออมครับ เด้อ คำยังไงวะเนี่ย ใส่ผักอีออมเขา อืม คา อืม ได้การดีพี่น้อง โอ้ มันมีข้าวพี่น้องผมก็ว่าเรียกกบข้าว เห็ดตามที่ผมเห็ดมันมีข้าวจักเม็ดเลย มีแต่ข้าวเดียวเบิดละ มันมีหรอกคำว่าข้าวอย่างนี้ มีแต่ข้าวเดียวเบิด อืม คนมักผักอยู่เลยเนาะ อืม มากกว่านั้น โอ้ โดยการพี่น้อง อืม ครับ โอ้เนื้อนะน้องเอ้ยเนื้อกบขาวจนพูนอยู่พุ่นโอ้ย ขอทำชากับไม่กัน รถเรียนผ่าน วิถีคนอีสานได้พี่น้อง หากินง่ายๆ อืม ว้า สุดยอด เดี๋ยวมันเลยแบบมางานเวียกย้ำแรงบ่ค่อยนี่เดี๋ยวจะพาไป ชมบรรยากาศบ้านนอกทุ่งนา เดี๋ยวครับเดี๋ยวบ่ได้พาไป อืม โอ้สุดยอดแท้พี่น้องเลย แนะนำน้อยๆพ่อเจาะพ่อได้ถ่วม พ่อได้สดพี่น้อง โอ้เหงื่อแตกอะ อืมอืม ขอทา อืม ตอนวิธีทำอุปกรณ์เครื่องปรุงนะนี่บัดอะลงมาให้เบิ้งแล้ว เอาติดตามเลยพี่น้องได้ฝากแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้น้ำกดติดตามลุงโนโน่ เนี่ยมีกำลังใจ มาเฮ็ดคลิปให้เบิ้ง อืม เบิดเท่านั้นพี่น้อง ไป อืม เหงื่อไหลครับพี่น้องเลย ได้ครับ เนี่ยได้การครับ สุดยอด เอา จบท้ายคลิปนี้ กินมาเบิดอีหลีเอ็ดหลายบท น้องเอ้ย อืม อืม ยอดขนาด อืม น้องคิดว่าบ่กินกบไปเห็นว่าแล้วคลิปหน้าน้องคิดว่าสิมาครับคลิปนี้น้องคิดว่ากินกบ สำหรับคลิปนี้ ก็นั้นนี่สวัสดีพี่น้องไม่ไหวแล้ว เนื้อเต็มเลย ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะพาไป เฮ็ดอีหยังกินเฮ้ยจังไหนก็ เป็นกำลังใจให้ลุงโนโน่นะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย